สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งกระต่ายนิวซีแลนด์ไวท์เนาะครับ ลองเอามาผสมเบิ่งครับ สามตัวครับผม เป็นตัวผู้ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ตัวเมียสองตัวเนาะครับ ชุดที่ผสมบ่ติดเนาะครับ ชุดที่ผสมพอสีปลาบ่ติดเนาะครับ เป็นสามตัว เอามาลองเบิ่งครับผมว่ามันสิติดบ่ครับอันนี้ใส่พอนิ้วไว้ครับ เพราะว่าผมอยากได้ชุดลูกๆมันเนาะครับ ชุดลูกๆของนิวซีแลนด์ไว้อยากได้ตัวแม่มาเฮ็ดสายต่อเนาะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นกระต่ายนิวซีแลนด์นำเข้าจากมาเลเนาะครับ น้ำหนักสามโลกว่าทุกตัวเนาะครับ ตัวใหญ่โครงสร้างดีเนาะครับ เป็นกระต่ายที่ประเทศมาเลเพิ่นพัฒนาสายพันธุ์ไว้อยู่แล้วเนาะครับ โครงสร้างใหญ่เลี้ยงลูกง่ายเนาะครับ เอ้ยเลี้ยงลูกเก่งเนาะครับ ให้ลูกดก กินง่ายทนต่อสภาพอากาศบ้านเฮาเนาะครับ ผมก็เป็นคอกห่านเฟืองเก่าเนาะครับ เอามาลองทดสอบเบิ่งว่าสิติดหรือบ่ติดเนาะครับ ใส่หญ้าใส่อาหาร เทสเบิ่งสามตัวเนาะครับ นั่นผมก็เอายางรถยนต์เนาะครับ แล้วก็เอาไม้กาด แล้วก็เอาเฟืองไว้ข้างเทิงเนาะครับ เฟืองก็ให้กินเป็นบุฟเฟ่ต์เลยครับ ไต่ในท่อรถยนต์ก็เพื่อมีลูกเนาะครับ เพื่อเป็นรังคลอดของมันเนาะครับ เฮ็ดไว้เลย เตรียมเพื่อไว้ ก็มารอเบิ่งว่าสิผสมติดบ่เนาะครับ ช่วงนี้ก็หน้าฝนแล้วเนาะครับ คือสิผสมง่ายอยู่ เพราะว่าลูกชุดสีปลาตอนนี้เพิ่งคลอดไปสองแม่เนาะครับ แล้วก็มีท้องอยู่สองแม่ ผมเอาสองแม่นี่มาใส่พอนิ้วไว้ ผมอยากได้ชุดลูกๆเนาะครับ เพื่อสิเฮ็ดสายต่อเนาะครับ พื้นที่กว้างอยู่ครับ ตัวนี้เอามาไว้บ้านสวนครับ <laughs> เอาไว้อยู่คอกเฟืองเก่า ลองเอามาไว้สามตัวเบิ่งก็ย้านแมวย้านหยังผมก็เอานี่ครับ ตะข่ายล้อมไว้ข้างเทิงข้างเทิงข้างล่างนะครับ ปิดไว้หมดบ่ให้แมวบ่ให้กาบ่ให้นกเข้าได้ เพื่อได้ลูกมันไปผสมชุดอื่นเพื่อไปพัฒนาต่อเนาะครับ เพราะว่าคันแม่มันสุดลูกแล้วเนาะครับ พอแม่มันสิให้ลูกผมสิเก็บไว้อยู่ประมาณปีครึ่งถึงสองปีเนาะครับ พอหลังจากนั้นก็สิได้ลูกมันเฮ็ดสายต่อเนาะครับ ก็สิเก็บไว้จักเก้าแม่สิบแม่ครับ เพื่อสิได้เฮ็ดสายต่อ ผมก็เอามาทับไว้สองแม่ เพื่อได้แบ่งปันพี่ๆน้องๆเกษตรกรนำครับ ก็ลองทับไว้เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด <laughs> ก็รอติดตามเนาะครับ เพราะว่าผมบ่ได้ทับนิวไว้มาจักได้จักโตเลยครับ ผมใส่สีปลาไปก่อนเนาะครับ เพราะว่านิวไว้ได้มาบ่ทันได้ใช้งานอยู่พอพันธุ์สองตัว มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับ พื้นที่ก็ใส่ใส่เครื่องนึงเนาะครับเฮ็ดกันใส่ไม้ยูคา แล้วก็สังกะสี ทั้งหลังก็เป็นยูคากับสังกะสีครับ เป็นช่องลมไว้ทั้งเทิงแล้วก็ใส่ตะข่ายไว้เนาะครับ เป็นห่านเฟืองเก่า ไล่กัดกันอยู่ครับนี่ นี่ ขนซาอยู่นี่ ตัวผู้มันไล่เซิง ตอนนี้ก็นอนไผนอนมันครับ มื้อนี้คืนที่สองผ่านไป มาอัปเดตให้เบิ่งประมาณนี้เนาะครับผม รอติดตามด้วยครับผม นี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังประมาณนี้เนาะครับผม สวัสดีครับ